สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยสัตว์
วันนี้ป้ามาเชิญผะเหวดเข้าเมืองจ้า เนี่ยค่ะ อุปคุตเชิญผะเหวดเข้าเมืองเนาะค่ะพี่น้อง
บ่สัตว์นี่ว่าบ่สัตว์
ครับ จากทาง
เรามาเชิญผะเหวดเข้าเมืองจ้า
นี่
หลานข่อยไปนำผู้ใดบัดนี้
สาดเท่ากับพ่อ บ่แม่น
สาดเท่ากับพ่อ
อยู่นี่ อยู่นี่
ส่งเสียงหน่อย สาวๆ กลุ่มนี้ส่งเสียงหน่อย
ย่าอยู่นี่ น้อยซะเหลือเกิน
ค่ะ มาน้อยๆ
ครับ
เคยแล้ว
ทานอ่อนนะครับ เสียงก็เลยขาดๆ จักหน่อย
แมบแมบ
ครับ บ่เป็นหยังดอก
ภะคะวะโต อะระหะโต เจยทั้งจอพกทบอบกับกันเป็นที่อัศจรรย์ เสียงนี้นั้นเกลื่อนกล้องถึง ตื่นต้องสุสากล คนที่พ่อจะไม่เป็นพ่อหมอกับทั้งนางน้อยนอพุทธสันดีเป็นบรมมเหสีจะเงา พระกษัตริย์เจ้าตั้งหกยังมาประชุมนุมสลบพร้อมพร้อมโอนนอนน้อมบันทึกมาเดียวกันตถาในกาลยามใด
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว
ตถาในกาลยามนั้น
กำลังแถมสมภารอยู่ค่ะพี่น้อง
จนเป็นองค์อาจใน
ก็ได้เอิ้นแถมสมภารเนาะ
สาสริตวาสัญญทรา
สาธุ เอาแม่เอา
ก็ให้ผลดกกระพัดดกลงมาในกรุงเทพฯ บนประเทศสาลานามทังปตาเสนโตตถาภิกขเวดูราภาคำทั้งหลายมาพร้อมทั้ง
แถมสมภารค่ะพี่น้อง
กับทั้งอาจารย์และนักปราชญ์พร้อมทั้งอำนาจความปกโมเรื่องนกเรื่องปาได้ 12 อโขเพณี โตมีใจเย็นเป็นตรงเก้าให้ห่วงเผ่าเป็นตรงในไฟพงนิพเวศ ในไฟพงนิพเวศเนื้อลูกขาดใจตายพุทธเจ้า ไม่ไม่รุ่นดอกไม้ ยกมือนิ่งๆ ทั้ง 10 นิ้วนกไฟเหนือระวังซิว ไหว้สาธุการข้าน้อยขอวอนวอนดอกกุมารเจียงไทย ห้องคำในลูกวงวอนเดินผู้นอนเจียงเจ้ากับเจ้านางนางเป็นเงา เม่งมาเจียง เพราะทางข้าน้อยใจเพียง
โจอีก
ไปพ่อเห็นข้าน้อยจับบ่ได้ไปเป็นเจ้าแผ่นดิน
อยู่ว่ากันมันเป็นลูกเก่า
เชิญท่านเพื่อเป็นเจ้าเมืองจอมพล ไปฟ้าผู้เชิญ
โอ้ย เหรียญหล่น เหรียญหล่น
กลุ่มเมืองบ้านแถวเทิง ตอนนี้เมืองเมื่อจะติดผาสาทแก้ว เมืองของเฮาเด้อเทิงตอนนี้ไปชม คนเมืองน้ำพันนา
โอ้
ให้ลูกหลานมีความสุข สู่ผู้สู่คนเด้อ ออก
สาธุ
ออกไป ถึงแล้ว ถึงแล้ว เอา จับผ้าเด้อ จับจังได้ไปแล้วก็แห่เสียงเคียงนำก่อน โอ้ย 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 ของ มง มงของไปนำเด้อ ของนำหน้า ของนำหน้า หลานใต้คำวัง ลูกชาย เอาออกไปขนาดนั้นเลย เอา ส่วนเอา ได้ให้ลูกหลานมารับบริการในครั้งนี้ เหยียบไปเลยลูก เหยียบไป เอาไป เอาบ่เบิดก็ได้ ก่อเขาเลยตัวนี้ บ่เบิดก็ได้ ก่อเข้าไป นั่นเบิดแล้ว โอ้ เอาล่ะนะครับ พี่น้องไปฮอดแล้ว อย่าลืมจับ อย่าลืมจับ
สุดหล่อเรา แล้วฟ้อนเลย ฟ้อนเลย เจ๊ เอาแล้ว เอาแล้ว ม่วนๆ แล้ว เออ อยู่ไสเนี่ย สามสาวเนี่ย มามา อ้าวอ้าวอ้าว เอาข้างหน้าเป็นยังข้างหน้าเป็นยัง
เล่นคนก็ได้ เล่นคนก็ได้ ปล่อยผ่าเด้อ มันบ่มาเร็ว